ทมนต์ชนิดใดที่ทำให้จักรพรรดิแห่งรัสเซียคุกเข่าและตะโกนว่าปาฏิหาริย์การแสดงเริ่มขอให้สมาชิกในราชวงศ์จดความปรารถนาของพวกเขาเสร็จแล้วให้เจ้าหญิงน้อยสุ่มเลือกแผ่นและนักมายากลจะทำให้เป็นจริงแต่ตอนนี้นักมายากลจึงได้ฉันไม่รู้ภาษารัสเซียฉันขอให้ราชินีช่วยแปลให้ฉันแต่หลังจากอ่านพระราชินีก็พูดกับเขาอีกครั้ง
I'm afraid you will never be able to grant their wish, Houdini.
เปิดความปรารถนาบนกระดาษคือการทำให้เคมลินดังขึ้นอีกครั้งแต่เสียงกริ่งไม่ดังมาหลายร้อยปีแล้วแก้วเสียความยาวก็หายไปนานแต่ในพจนานุกรมของนักมายากลไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นไปไม่ได้ไม่มีซิปเขาทำซิปเขาหยิบผ้าเช็ดหน้าในมือไปที่หน้าต่างและเปิดจากนั้นก็ใส่ผ้าเช็ดหน้าสีขาวไว้ข้างในซิปโผล่ขึ้นมาจากนั้นก็มีช่วงเวลาแห่งเวทมนต์ หลังจากหลายร้อยปีเสียงกริ่งเคมลินดังขึ้นอีกครั้งสิ่งนี้ทำให้จักรพรรดิรัสเซียไม่สามารถช่วยได้แต่คุกเข่าและตะโกนปาฏิหาริย์แต่เวทมนต์มีอยู่จริงหรือไม่ไม่แน่นอนมันเป็นแค่กลลวงเคล็ดลับมายากลนี้คืออะไรที่จริงเขาเตรียมแค่กระดาษแผ่นเดียวเมื่อเจ้าหญิงยื่นกระดาษที่เลือกคุณสลับไปยังแผ่นงานอื่นแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จักภาษารัสเซียบทสนทนาให้ราชินีช่วยแปลแล้วเสียงกริ่งดังยังไงนั่นคือต้นของประสิทธิภาพผู้ช่วยนำปืนมาข้างหน้าและการยกเลิกเสียงกระสอบจากนั้นกล้องส่องทางไกลสังเกตฝั่งตรงข้ามเมื่อเจ้าหญิงดึงเชือกลงเขายิงปืนใส่กระดิ่งนั่นคือเหตุอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นชื่อของเขาคือดาวินีเป็นหนึ่งในนักมายากลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ทางหลบหนีแต่ไม่มีใครเกิดมาสำเร็จตั้งแต่เกิดดาวีนีเมื่อเขาเพิ่งเริ่มต้นอาชีพของเขาสามารถทำได้เฉพาะในที่สำหรับคลาสที่ต่ำกว่าไม่ขับเอเอมอการกลายเป็นคนดังคุณท้าทายกรมตำรวจนิวยอร์กพูดได้ว่าห้องขังไม่สามารถขังเธอได้ภายใต้การยั่วยุของคุณนายอำเภอโกรธหลังจากค้นดูแอแน่ใจว่าไม่กุนเอเจรับรองโดยกองบรรณาธิการเขาถูกขังอยู่ในเซลล์หลังจากที่ทุกคนออกไปฉันหลับตาดึงกุญแจออกจากลำคอของคุณนั่นทำให้ฮูดินี่โด่งดังอย่างรวดเร็วขึ้นพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์รายใหญ่และความท้าทายของเขาเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ เกือบเปลือยและเสมอกันเดินเองไม่ได้หลังจากหนีออกจากกรมตำรวจนิวยอร์กเรียบร้อยแล้วคราวนี้ดาวีดีท้าทายกรมตำรวจดีทรอยต์ในกรณีที่คุณซ่อนกุญแจไว้ในปากของคุณนายอำเภอตัวเองปิดปากเขาคราวนี้จะหนียังไงดี หนังสือพิมพ์หนึ่งฉบับหลังจากนั้นท่านบอกกำลังโด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆแต่ฉันรู้ไม่ว่าคุณจะโด่งดังแค่ไหนผลงานต่อไปต้องเข้มข้นกว่านี้และกุญแจสำคัญที่จะยกระดับความปลอดภัยไปอีกขั้นนี่คือนักออกแบบอุปกรณ์ประกอบฉากที่เขาบังเอิญเจอชื่อของเขาคือจิมในแง่ของการออกแบบอุปกรณ์ประกอบฉากคุณสามารถพูดได้ว่าเขาเป็นอัจฉริยะ master key ของคุณสามารถซ่อนอยู่ในปุ่มเสื้อของคุณดูเหมือนเชือกอ่อนแต่ที่จริงมันช่างคมเพลงมีองว่าเอเมพบบอสดาวีดีทำให้จิมมีที่สำหรับปลดปล่อยความและจิมก็ไม่ทำให้เขาผิดหวังเขาออกแบบมายากลเพื่อหนีจากห้องขังที่เต็มไปด้วยน้ำเป็นที่รู้จักว่าเป็นหนึ่งในเทคนิคมายากลที่อันตรายที่สุดในโลกมันยังทำให้ดาวีดีเป็นชื่อของท่านแม้แต่จักรพรรดิเยอรมันก็ยังเชิญเขาให้แสดงอังกฤษยืมจักรพรรดิเยอรมันนักแม่นปืนการยิงระยะหลายสิบเมตรเข้าที่หัวใจ แต่แล้วตัวเกมหลักดาวีดีขอให้เขาตรวจสอบกระสุนอีกครั้งหลังไม่มีโทษจากนั้นให้เขากำหนดเป้าหมายอีกครั้งแต่คราวนี้เป้าหมายเป็นหัวของฮูดินี่อีกแล้ว
Catch the bullet with my teeth.
ฉากนี้ทำให้ทุกคนตกใจแม้จะได้รับอนุญาตจากจักรพรรดิเยอรมันแต่ต่อหน้าชายผู้บริสุทธิ์ดูเหมือนว่านักแม่นปืนจะไม่กล้าเหนี่ยวไก
Pull the trigger!
ก่อนจะไปชมคลิปวันนี้เรามีเกมดีๆมาแนะนำไม่ว่าจะเป็นเกมยอดฮิต Sweet Bonanza ที่สามารถซื้อ free spin ได้และเกมสล็อตโลมาของค่ายโจ๊กเกอร์ที่คนนิยมเล่นและเกมอื่นๆอีกมากมายกว่า หนึ่งพัน เกมหากสนใจก็ add ไลน์ไปได้เลยที่ เอส ไอ เอส บี บี ห้าสี่ห้า มี at นำหน้าด้วยเด้อ
หลังจากฉากที่น่าตกใจปรบมือทั้งหมดปรบมือทั้งหมดดาวีนียังไม่เป็นอันตรายกระสุนในปากของคุณคือสัญลักษณ์แสดงหัวข้อย่อยนั้นใครสามารถจัดกระสุนได้จริงหรือคำตอบไม่ใช่แน่นอนคำตอบที่ถูกต้องคือไม่มีกระสุนในปืนจีมใช้แท่งกดที่มีแม่เหล็กอยู่ด้านล่างขณะดึงแถมดันออกเคล็ดลับง่ายๆพร้อมการแสดงที่ยอดเยี่ยมโดยดาวีนีสร้างผลงานที่สมบูรณ์แบบลอบคายจากดาวีนีโลกมหัศจรรย์แต่คนดูกลับไม่แยแสมากขึ้นมีคนดูเขามากขึ้นเรื่อยๆกับความคืบหน้าของเวลาคู่แข่งที่ใหญ่ที่สุดของเขาปรากฏตัวตรงข้ามกับการแสดงของดาวีนีง้อใหม่ๆเช่นภาพยนตร์ดึงดูดผู้ชมได้มากกว่าและดาวีนีก็รู้ดีเช่นกันต้องการดึงผู้ชมกลับคุณต้องเผชิญความตายจริงๆ นี่คือการแสดงมายากลหลบหนีที่น่าตื่นเต้นที่สุดเท่าที่เคยมีมาไม่มีอะไรที่จะกอดเข้าอกแล้วรับรู้ได้และประสบการณ์ที่สั่งสมมาหลายปีจากสะพานสูงหลายสิบเมตรฮูดินี่กระโดดลงขั้นแรกคุณต้องกระโดดลงไปในหลุมน้ำแข็งด้านขวาการเบี่ยงเบนเพียงเล็กน้อยประสิทธิภาพจะสิ้นสุดทันทีอัพนั้นเขาก็หยิบกุญแจที่ซ่อนอยู่ใต้เท้าออกมาเริ่มที่จะถอดโซ่บนร่างกายของคุณแต่คุณพลาดอะไรบางอย่างไปมันคือการไหลของแม่น้ำเมื่อคุณสามารถลดโซ่ทั้งหมดได้มันถูกชะล้างออกไปจากตำแหน่งเดิมเมียพี่กำลังอยู่ที่สะพานการแสดงออกที่ตื่นตระหนกก็ปรากฏชัดบนใบหน้าของผู้ช่วยกำลังจะฆ่าตัวตายดูเหมือนว่าเขาจะได้เห็นแม่ของเขาแล้วภายใต้การชี้นำของปาฏิหาริย์เขาได้เสร็จสิ้นการหลบหนีขั้นสุดท้ายที่ไม่เคยมีมาก่อนความคลั่งไคล้เวทมนต์ของฮูดินี่โพล่งออกมาอีกครั้งเขาดำเนินการอีกครั้งครั้งแรกที่ฉันทำผ้าม่านทะลุกำแพงการแสดงมายากลที่ดูเหมือนสมบูรณ์แบบหลอกลวงสายตาของทุกคนค้นพบโดยนักเขียนเขาเป็นผู้เขียนเชอร์ล็อกโฮมส์ท้าสร้างเชอร์ล็อกโฮมส์แต่ไม่มีหลักฐานใดๆโดยอนุมานได้ว่าฮูดินี่ผ่านประตูลับใต้กำแพงบาดินี่ไม่เคยทำมายากลนี้อีกเลยในชีวิตของเธอแต่หลังจากหลายปีบาดินี่มีผลงานที่เขาไม่แน่ใจว่าเขาจะทำสำเร็จหรือไม่พิชิตโดโดยสิ้นเชิงเขาขังตัวเองไว้ในปืนใหญ่ขนาดยักษ์ผู้ช่วยชายจุดประกายเพียงหนึ่งนาทีที่จะหลบหนีเหมือนกับการออกเทปครั้งก่อนไม่มีหน่วยงานในขณะนี้ตามการยิงปืนใหญ่ดาวินีพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าทุกคนสามารถทำเวทมนต์ได้แต่ดาดินี่มีเพียงหนึ่งเดียวตั้งแต่นั้นมาเขาแทบไม่เคยใช้เวทมนต์หลบหนีเขาใช้เวทมนต์เพื่อทำให้นกพิราบหายไป หรือต่อหน้าทุกคนทำให้ช้างน้ำหนักหลายตันหายไปทันทีแต่การแสดงมายากลนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่คลี่คลายบ่นานหลังจากนั้นข่าวร้ายถูกส่งไปยังทำให้เขาเสียหายทั้งหมดแม่ของคุณเสียชีวิตฉันฟังเพื่อนนำหากายสิทธิ์หวังว่าจะได้คุยกับแม่ในอีกโลกหนึ่งแต่เขาค้นพบว่ากระแสจิตที่เรียกว่าเป็นกลลวงไม่สามารถจับคู่เวทมนต์ได้เขาเกลียดนักต้มตุ๋นที่ทำเงินด้วยน้ำตาของคนอื่นเขาอ้างว่าท้าทายพลังจิตทั้งหมดเริ่มต้นอาชีพโดยใช้เวทมนต์ในการเปิดโปงคนโกหกและสิ่งที่คุณทำเทียบเท่ากับการตัดธุรกิจของคนอื่นหลังจากการแสดงบางอย่างไอคนหนึ่งวิ่งเข้ามาบาชกเข้าที่หน้าท้องผ้าผนวกของเขาถูกตัดอวัยวะในร่างกายที่ติดเชื้อหมอก็ทำอะไรไม่ถูกชีวิตของฮูดินี่หยุดลงเมื่ออายุห้าสิบสองฉันเกิดมาเพื่อทำเวทมนต์ใช้ชีวิตของฉันเพื่อความบันเทิงสาธารณะเขาสมควรได้รับคำสี่คำ Magic Monster